สวัสดีครับมาดูกันต่อนะครับโอเค ผมจะทดสอบจาก TS3 นะครับ ตัวโทรศัพท์เครื่องนี้ นะครับ ที่ตั้งเป็น TS3 นะครับ เชื่อมต่อกล่องส่งไปหา Zello เครื่องนี้นะครับ แต่จะส่งกดคีย์จาก Gen 2 ห้อง TS3 นะครับ ส่งไปหา Zello เครื่องนี้นะครับนะภาพจะไม่ค่อยชัดนะพอดีมันกลางคืนแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมจะกดจาก Gen 2 เข้าห้อง TS3 เครื่องนี้จะส่งหา Zello ได้ไหมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ตอนนี้ไม่ได้เปิดบล็อกนะครับ ขออนุญาตเปิดบล็อกก่อน นะครับเราคอยดูไฟแดงตรงนี้นะ Test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับ Test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test test นี่นะครับ โอเคผ่านนะครับ โอเคผมปิดบล็อกของนี่ก่อน จะได้ไม่ชนกันนะครับโอเคนะครับ ผมกด TS3 เครื่อง Gen 2 หาโทรศัพท์ห้อง TS3 ห้องนี้นะครับ ห้องที่มีผมอยู่นะครับแล้วก็ ส่งค่าหา Zello ห้องนี้นะครับ TS3 เครื่องโทรศัพท์กับ Zello สามารถคุยกันได้ ข้ามแอปนะครับส่งออกวิทยุสื่อสารอีกด้วย1ตัวนะครับหรือ2ตัวก็ได้นะครับ นะก็อย่าง EP ที่1 EP ที่2จะเป็น Zello กับ Zello นะครับข้ามช่องกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น TS3 กับ Zello นะครับข้ามห้องกันด้วยกล่องตัวนี้1ตัวนะครับพอดีว่า แบตหมดนะครับไม่ได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาหรืออีกวันต่อไปผมมีเวลาผมจะเซตนะครับให้ได้ยินเสียงให้หมดนะครับจะได้รู้ว่ามันใช้งานได้แต่มันใช้งานได้นะครับผมทดสอบแล้วนะครับ นะครับระหว่างกล่องตัวนี้นะครับส่งข้ามแอปกันนะครับก็คือขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับใน EP 3 นี้ก็คือว่า ท่านต้องไปตั้งกลุ่มเองนะครับห้องนี้มีกลุ่มหนึ่งของ Zello ห้องนี้มีกลุ่มหนึ่ง ก็คือให้มันเชื่อมต่อกัน แต่ท่านต้องปิดกลุ่มแต่ละกลุ่มนะอันนี้ผมบอก อันนี้เป็นห้องทดสอบ 1 อันนี้ให้เป็นห้องทดสอบ 2 ท่านต้องเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ ตอนนี้ท่านก็ต้องเป็นเพื่อนกันนะ ตัวนี้ท่านก็ต้องเป็นเพื่อนกัน เสร็จปุ๊บ ท่านใช้เครื่องทดสอบ 1 ห้องทดสอบ 1 ส่ง ท่านต้องปิดห้องทดสอบ 2 ท่านใช้ห้องทดสอบ 2 ส่ง ท่านต้องปิดห้องทดสอบ 1 นะครับ เหมือนกันนะครับ ท่านจะส่งจากห้องทดสอบ 1 ท่านต้องปิดห้องทดสอบ 2 ท่านจะส่งจากห้องทดสอบ 2 ท่านต้องปิดห้องทดสอบ 1 เพื่ออะไรไหมหมายถึงว่าท่านกดห้องทดสอบ 1 มันเข้านี่ มันไปเข้าทดสอบ 2 มันจะได้ไม่ดังย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ ส่วนท่านส่งจากห้องทดสอบ 2 ส่งเข้านี่ ไปห้องทดสอบ 1 เสียงมันจะได้ไม่ย้อนกลับมาที่ห้องทดสอบ 1 ให้มันดังที่ห้องทดสอบ 2 แล้วออกไปที่ห้องทดสอบ 1 เลยนะครับ มันจะไม่ชนกันนะครับ ข้ามแอป ข้ามห้อง ข้ามช่องนะครับ ออกวิทยุสื่อสาร 2 ตัวนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายจุ๊บ EP 3 จบนะครับ เดี๋ยวทดสอบเสียงให้ดูอีกทีนะครับพอดีว่ากลางคืนแล้วนะครับ ผมก็พยายามจะทดสอบให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ แล้วคอยติดตามชมนะครับ